สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เลครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวคริตจานด่วนแน่นอนกับผมเร แมคโดแนลด์แล้วก็ชาคริต แย้มนาม
พี่เลหิวแซนด์วิชเหรอ
ไม่วันก่อนใช่ป่ะไปหาวัตถุดิบมาใช่ป่ะแล้วเสร็จปุ๊บเดินไปเดินมาในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไปเจอแบบขนมปังเขาลดราคาอยู่ก็เลยเหมามาหมดเลยขนมปังโฮลวีตอย่างที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมครับลดราคาแบบถูกมากๆ
เฮ้ยก็ดีเดี๋ยวลดราคาแถมเก็บได้หลายวันด้วย
ไม่ประเด็นมันคือมันใกล้หมดอายุไงมันหมดอายุวันพรุ่งนี้ไงเขาเลยลดราคาแบบเต็มที่ก็เลยซื้อมาให้นี่ไง
เดี๋ยว หมดอายุไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
แล้วเราต้องใช้2 วันแสดงว่าผมก็ต้องคิดเมนูหนึ่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องใช้เลย
ก็ใช่สองวันใช่วันนี้หนึ่งเมนูใช่แต่ว่ามันมากกว่านี้ประมาณ5 เท่านะอยู่ในตู้เย็นอีกเพียบ
เดี๋ยวค่อยได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำอีกแต่เดี๋ยววันนี้ขอ
พอไหวนะ
ได้
มันต้องทำเลยอ่ะ
ได้เฮ้ยแข็งๆนี้ผมว่าเหมาะกับการทำ
โอเคนะ
French toast
เฮ้ยไม่แข็งนะคืออีกนิดนึงอ่ะคือพรุ่งนี้
ใช่น่าจะแข็งกว่านี้แต่วันนี้ทำ
น่าจะใช้งานไม่ได้
French toast ก่อนดีไหม
French toast French toast นี่ออกแนว
ขนมปังชุบไข่ด้วยนะครับผม
จริงมากเอาง่ายขนาดนั้น
แต่ว่าเราจะทำเป็นทาร์ตดีไหม
เราจะทำ
เป็น
French toast tart
French toast tart เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากทางเหนือครับผมก็ได้มีสตรอเบอรี่มีราสเบอรี่มีบลูเบอรี่มา
ทางเหนือ เกี่ยวอะไรอ่ะอ๋อแถวนั้นสตรอเบอรี่เยอะ
ก็จะมาทำทาร์ต fruit tart ใช่แล้วโดยที่เรามีนี่เลยตัวช่วยสุดยอดนมข้นหวานครับผมพี่เรเพราะว่านอกจากที่จะเพิ่มความหอมแล้วยังเพิ่มความหวานความมันความเข้มข้น
ครับผม ฮะ เจ๋งมาก
ให้กับทาร์ตเรากินเข้าไปมันชุ่ม ไข่ไก่2ฟองไข่แดง1ฟองเท่ากับไข่แดง3ไข่ขาว2ผงซินนามอนประมาณสักครึ่งช้อนชาใส่ไปเลยครับครับแล้วคราวนี้นะครับผมนมข้นหวานนะครับการที่ผมมีตัวช่วยที่ดีอย่างเช่นนมข้นหวานเนี่ยนะครับพี่เรครับนอกจากจะให้ความหอมแล้วนี่ยังมีความหวานมันเข้มข้นแบบใหม่แบบหลอดบีบนี่ใช้ง่ายสะดวกสะอาดเพราะฉะนั้นมีติดบ้านไว้นะทำเมนูไหนเนี่ยก็อร่อยตามใจคิด โควิดนะฮะปั๊บเข้าไปอย่างนี้ชวบนี่สวยงามเห็นผิวซินนามอนไหมฮะ นะครับเบาๆแบบนี้เรามีพิมพ์อยู่ครับพี่เร
อัดลงไปในนั้นเลยเหรอ
Yes sir นี่ฮะเรากดเข้าไปแบบนี้อย่ากดจากตรงกลางนะให้เราดันด้านข้างเข้าไปค่อยๆบีบเข้าไปให้เบาๆให้มันแบบเป็นทรงแค่นั้นเอง
คือไข่ที่เรามีไข่อ๋อมันมีไข่เพิ่ม
พอครับเราก็ทำจริงๆไม่ได้ต้องหมดทุกอันก็ได้ครับพี่เลครับผมเตาอบนะฮะตอนนี้เราตั้งไว้ที่190 องศาเข้าไปเลยครับพี่เล ปั๊บ ฟับ โอ้ โอ้
สรุป
ทำได้ด้วยเฮ้ย
เอ้ย ดูเอ้
ไอ้
ยไม่น่าเชื่อ จากนั้นก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับสตรอเบอรี่ที่เราหั่นแล้วก็เตรียมไว้แล้ว
ปั๊บ ใช่
เราก็ใส่มันลงไปจบ
ถูกเก่งนี่หว่า
ขอเสียงตบมือนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกต้อง นะฮะ คราวนี้ผงซินนามอน อีกสักนิด โอ้ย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  น่า เช็ด <laughs> นมข้นหวานของเรา
ที่ควรจะมีไว้ ทุกบ้านนะครับ
ถูกต้องใช่แล้วครับ
ของเขาดีจริงๆ
ฟ้าบ สวยงาม
หน้าตาดูดีนะท่านผู้ชมครับแต่จะรับประทานได้หรือเปล่านี้อีกเรื่อง
ครับผม อย่าลืมว่ามันก็คือ French toast ขนมปังชุบไข่นะพี่เลยนะ
ครับผม
อ่ะเชิญ
เชิญ กินได้พระเอกมาก สุดยอดไหม ไม่น่าเชื่อว่าเชฟของมันจะยังอยู่ได้ ดู ครับ
Try it.
ดูดิน่ารับทานไหม
Try it.
หอมครับ
Is it good?
โอเค
Very nice.
โอเคสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันไหนนะพรุ่งนี้สิ
พรุ่งนี้ครับผม
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ปุ๊บ สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเจอกัน แน่นอนนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ป้า
เรียบร้อย
ครับ
คงไม่ต้องสืบว่าอันไหนน่ารับประทานกันขอบคุณครับฟู้ดช็อต
โอเคครับเชิญ
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็ มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
นะพอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดแล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์ 9:30 นหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ